วิธีต่อสายชุด Access Control นะครับ จะมี Power Supply CMG หกศูนย์หนึ่ง Card Reader Magnetic Lock แอล แซด แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ Control นะครับ อันดับแรกให้นำ Magnetic Lock มานะครับ ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับเพื่อเปิดฝาครับ หลังจากเปิดฝาก็จะเจอกับแผงวงจรนะครับ เราจะใช้บวกและลบนะครับ สายที่ใช้ในการต่อนะครับ จะใช้เป็นสายโทรศัพท์หรือสายแลนนะครับ สายสีแดงนะครับต่อให้ต่อเข้าช่องบวก และสายสีดำต่อเข้าช่องลบนะครับ หลังจากต่อเสร็จนะครับ ให้นำบวกสายสีแดงนะครับ ต่อเข้าช่อง เอ็น ซี ครับ และนำลบครับสายสีดำต่อเข้าช่องกาวครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อ CMG หกศูนย์หนึ่ง และ Card Reader นะครับ ในการต่อตัวนี้นะครับ ให้เราดูป้ายด้านหลังตรงนี้เป็นหลักนะครับ เพราะสายที่มาแต่ละล็อตครับจะไม่เหมือนกัน สายอันดับแรกนะครับ เราจะนำสองตัวนี้มาพ่วงหากันนะครับ โดยเราจะใช้ ดี ศูนย์ และ ดี หนึ่ง นะครับ ดี ศูนย์ จะเป็นสีเขียวนะครับ และ ดี หนึ่ง จะเป็นสีขาว ให้นำมาต่อพ่วงกันนะครับ ให้นำ ดี ศูนย์ ต่อพ่วงกับ ดี ศูนย์ และ ดี หนึ่ง พ่วงกับ ดี หนึ่ง นะครับจะเป็นการพ่วงในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อสายสีแดงนะครับ สิบสอง โวลต์ของ CMG หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้นำสาย สิบสอง โวลต์นะครับ ต่อเข้าช่อง สิบสอง โวลต์ครับ และนำสายสีม่วงสายคอมนะครับ และสายสีดำสายกาวนะครับ ให้นำมาต่อเข้าช่องกาวครับ ต่อไปนะครับ ให้นำสาย เอ็น โอ ครับ สายสีฟ้านะครับ ให้ต่อเข้าช่องพุทครับ เรียบร้อยนะครับ การต่อ CMG หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อ Card Reader นะครับ ให้นำสายสีแดงนะครับ สิบสอง โวลต์ ต่อเข้าช่อง สิบสอง โวลต์ครับ และให้นำสายสีดำนะครับ สายกาวต่อเข้าช่องกาวได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้นำสายที่อยู่กับ power supply นะครับ สายนี้นะครับต่อเข้ากับไฟบ้านครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบนะครับ เปิดสวิตช์ทุกอย่างใช้งานได้ครับ ทดสอบ card reader นะครับ ปลดล็อกแม่เหล็กครับ ทดสอบเครื่องทาบบัตรนะครับ ปลดล็อกแม่เหล็กครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อแบตเตอรี่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการต่อแบตเตอรี่ให้ต่อเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ สายของแบตเตอรี่จะอยู่ใน power supply ครับ ทดสอบ card reader นะครับ ปลดล็อกครับ ทดสอบเครื่องทาบบัตรนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ สิ้นสุดการต่อสาย Access Control นะครับ